โครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนนั้นได้มีบุคลากรเข้ามาช่วยงานมากมายไม่ว่าจะมาจากผู้เข้ารับอิสลามและ muslim เดิมที่มีหัวใจรักในการทำงานศาสนา และเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและพัฒนาการออกเสียงภาษาอาหรับเสริมสร้างความมั่นใจทางโครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนนั้นจึงจัดให้มีกิจกรรมตามรอยบิลาลขึ้นสำหรับบุคลากรภายในโดยมีคุณอัชอาลีพงษ์วิจารณ์เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนได้ทำการทดสอบการอะซานมีผู้สมัครทั้งสิ้นจำนวน 15 ท่านโดยการส่งคลิปอะซานของตนเองมายังคณะกรรมการและตัดสินเข้าสู่รอบสุดท้ายเพียง 5 ท่านเท่านั้น รอบสุดท้ายเราจัดขึ้นที่ห้อง VIP ร้านเมี่ยงปลาเผาหลังรามสาขาเจ้าคุณทหารลาดกระบังโดยให้ผู้เข้ารอบสุดท้ายทำการอะซานแบบสดๆต่อหน้าคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยอาจารย์บรรจงมินกาซันอาจารย์สุลัยมานบุญชมอาจารย์อาบิดีนบุญชมอาจารย์ยูรัตดำริเลิศและอาจารย์อาหมัดอบูซาบิต ซึ่งเกณฑ์ในการตัดสินก็จะดูจากการออกเสียงว่าถูกต้องหรือไม่เป็นหลักในการให้คะแนน
วัตถุประสงค์ของเรานะครับก็มีอยู่3ประการหลักๆนะครับนั่นคือการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอิสลามแก่ผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ประการที่2ก็คือเพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับ muslim ใหม่แล้วก็สร้างความ สมานฉันท์ระหว่าง muslim เดิมกับ muslim ใหม่นะครับอันที่3ก็คือเพื่อ พัฒนาศักยภาพของผู้ที่ทำงาน ในโครงการนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านแล้วก็โดยเฉพาะ ผมขอนับถือน้ำใจนะครับบางเจ๊ผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งชาซันนะครับบางอาริฟีนนะครับที่มีสปิริตนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้แล้วก็วันนี้ก็จะมีการคัดเลือกออกมานะครับ5คนเพื่อที่จะ จัดลำดับว่าใครได้ที่1 2 3 4 5นะครับ ขอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็คิดว่ากิจกรรมนี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาศักยภาพมาคนทำงานในองค์กรของเราต่อไปในวันข้างหน้าเพื่อที่ว่า กิจกรรมของเราจะได้พัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โดยครั้งนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่ คุณพิษณุกรภูโป่ง และคุณยูซุฟ กล่อมจิต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ว่าที่ร้อยตรีวีรพล วงศ์มะซอรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่คุณประสิทธิ์อยู่สุข และรางวัลชนะเลิศได้แก่ร้อยตำรวจโทวิชัย หลุ่มวิสัย
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
การอะซานถือเป็นอิบาดะฮฺหนึ่งที่สำคัญในการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนให้มาละหมาด มีความจำเป็นที่ชาย muslim ทุกคนต้องเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้มีหลายๆท่านที่ไม่เคยอาซานเลย แต่หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ทุกคนกลับไปด้วยความมั่นใจอย่างน้อยที่สุดจะได้ทำหน้าที่อาซานให้กับครอบครัวของตนเอง